ทัน
สวัสดีค่ะเอฟ
เออเขาเบิ่งกัน
ซีลุงพลนะคะก็มาจากเพชรบูรณ์เนาะพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ ครับครับ
มากี่คนคะ
มากัน ห้า ห้าคนห้าคน
โอ้ห้าคน
ครับ อยากจะเห็น
จ้าจ้า
บ้านกกอกเป็นยังไง บ้านลุงพลเป็นยังไงอยากเห็น
โอ้ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็เห็นแล้วเนาะ
เออ อ่าก็ได้ได้ยินแต่ในโทรทัศน์
จ้า
ก็อยากมาพอดีน้องเขาจะบะบนไว้
จ้าจ้า
ก็เลยจะมาแก้
โอ้ดีแล้วล่ะ
สาว นะ
โอ้ย
มากัน
เดี๋ยวก็ไปรอบค่ะฟ้อนเสร็จแล้วก็ไปเนาะขอพร
เรียกว่า เรียกว่า ตั้งใจมาเลย
จ้าจ้า โอ้ขอบคุณมากนะคะที่
อ่าตั้งใจมาตั้งใจมา
ตั้งใจมาค่ะ
เพราะน้องเขา เขาบนไว้ว่าถ้าขายของได้ชิ้นนี้ได้เท่านี้เท่านี้
จ้า ก็บนต่อเลยค่ะ
จะ อ่า
เอาขออีกอย่างหนึ่ง เอาก้อนโตๆเลยเนาะ
อ่า อ่าอ่า
จะเอาอะไรเอา
ก็ถึงว่าน่ะ
เอาหกล้านเนาะ
เอา
หกล้านสิบสองล้านนะคะ
เออถ้ามีรางวัลที่หนึ่งก็จะมาอีก
ที่หนึ่งที่หนึ่งก็จะมาอีก
เออ
จ้า
อ่า
เดี๋ยวป้าก็จะขอพรให้ยกใหญ่นะคะก็
อ่าครับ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 
ขอให้ทุกคนเนาะเดินทางปลอดภัย
ครับครับครับ
สี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลภัยพัดมาหาเจ้า
ครับครับ
ให้เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงเฮงตลอดชาติ
ครับ
ขอให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันด้วยเถิน
สาธุครับ
เงินข้าวเหมือนหาฝนมันก็เยอะแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปใส่แม็กก่อนเด้อ
อ่าเอาเลยครับ
<coughs> เอฟ ซี ลุงพลก็มาจากนู่น เข้ามาด้วยใจ
มีคนทุกวันเปล่าป่ะ อ๋อ
ที่ป้าใส่ให้พรแล้วเขาบอกว่าให้ป้าคำใสให้พรอีกป้าคำใสก็ให้พรอีกนะ
เออ
เที่ยวหน้าสงสัยจะเป็นสิบสองล้านนะคะ
จะดู
ก็มาสี่คนเนาะ ไปลำเลย เจ้าไม่เสื้อน่ะ เสื้อนั้นน่ะจะให้ใส่ลำเสื้อสีดำ
ทำไม่เป็น
โอ้ยลำไม่เป็นโอ้ ลำไม่เป็นก็ ดูเขานั่นแหละ
ดู เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ดู
แก
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเวลาลำ
ถ่ายค่ะถ่ายเขาก็ถ่ายออกหมดนี่แหละค่ะ
ลองลองบางคนก็บอกมาเยี่ยมลุงพลเหรอ
<coughs> ก็ได้ลำด้วยเขานี่ก็โอ้บุญเยอะเลย ไปแถวข้างหลังนะคะเขายกไม้ไหนก็ยกด้วยเขายกมือไหนก็ยกด้วยเราก็ได้บุญ เพราะเราลำถวายเขา ไม่เป็นก็ยังลำ
ไม่เอาเครื่องเสียงจะไปเด้อ
จ้า
ใช่ใช่ ได้แล้ว
จ้า
กลางคืนนอนนี่เลยเหรอ
จ้า เดี๋ยวเปิดดูก่อน พร้อมไหม
อ๋อมีเครื่องพร้อมเลย
อืมติดแล้ว
พร้อม
อ๋อ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ทั้งหมดแถวตรงปฏิบัติ <laughs> ตามหลังมา <laughs> ตามหลังมา
ติดเข็มกัดก่อนผ้าสบายหลุด
ฮะ
ติดเข็มกัดก่อนแป๊บนึงผ้าสบายหลุด
โอ้ยผ้าสบายนี่ก็ มีแต่หลุดเนาะ จ้ะ
นี่ต้องถามคนนี้น่าจะรู้
โอ้แม่คำใสก็แต่งตัวแล้ว
แต่
ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรก็เขามาจ้างให้ลำเขาสมหวัง
ครับ อ๋อเหรอฮะ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อเอฟ
ไปสัมภาษณ์ได้เลย
ซีสมหวัง อ๋อเหรอฮะ
มาได้เลยบ่
จ้าสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวทำไมต้องคุมแขนค่อยไปด้วย
จะได้ปิดกล้อง
ยังไม่กล้าไป
สวัสดีครับผม ขอไปยังไงครับผม
ขออนุญาต
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายเด้อ
เดี๋ยวหายใจก่อน
ดีใจหายใจก่อน เอฟ ซี มาหาลุงพล
เจ้าจะพาคอยแล่นทำไมเหนื่อย
ห่วยแล่นรวดขสันบ่ท่าน
โอ้อยากเห็นลุงพลกับป้าแตนก็ไม่เห็นมาจาก
เอาคนบ่อยู่บ่
เพื่อนไปธุระ
เพชรบูรณ์พุ่นน่ะ
เพชรบูรณ์นะคะนี่
เพชรบูรณ์
อ๋อมาจากเพชรหนองไผ่
น้องไผ่เพชร
แล้วเราเราจะได้ไปเขาค้อเนาะ
เอ้า
อ๋อเร็วเร็ว
พอดีเลยเนาะ
เร็วเร็วนี้เราจะไป
เออพอดีเร็วๆนี้จะไปแจกนะคะ
โอ้แสดงว่าสมพงษ์กันอยู่ดวง
เออ
อ่ะเขามานี่เดี๋ยวห้ามก็สิไปพุ่น
อ่า
จ้าเขาค้อนะคะ
เออเอ้า
ไปพุ่นก็บ่เจอกันดอกเพราะว่าอยู่ไกลกันเขาข้อก็ของไผ่อ่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาต ถ่ายนะคะ
อ๋อคนละอำเภอ
เออ
บ้านอะไรนะแม่
อำเภอหนองไผ่หนองไผ่ในตัวหนองไผ่เลย
อำเภอหนองไผ่
น้องไผ่โอ้ยเดี๋ยวจะไปหา
นี่
อ่า
มันอยู่หลังหลังตลาดวัดโคกสายท่าแดง
<laughs> นั่นละนั่นละ
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไป
เห็นบอกว่ามีโชคมีโชคอะไรครับแม่
โอ้
สมหวัง
ตั้งแต่ที่ว่าสมถามว่าสมหวังบ่
สมหวัง ครับ
นางเบิ่งโทอทัศน์
ครับ
ครับผม
อ่าไอ้ ป้าแตนเขาเว่าเรื่องที่ว่าไอ้ไอ้หยังอ่ะ ไอ้เจ้าแม่ตะเคียนน่ะนะแล้ว
ครับ
จ้า
ศักดิ์สิทธิ์คนนั้นส่งเงินมาคนนี้คนมาให้มามาทำบุญเขาถูกหวยเขา
จ้า
ได้หวยด้วยเบอร์กัน
จ้า
ทีนี้ตัวเบิ้งโทอทัศน์ตัวก็เลยยกมือขึ้นสาธุ
อ่า
ให้ผู้ค้าไอ้ขายที่ได้เด้อผู้ค้าที่ไปทำบุญนำเลยวาง
อ๋
โอ้
เซ่เออ
อ
สุดยอดเลย
ตอนนี้ได้จักประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยก็เลยขายที่ได้มันก็ขาย้ได้
อ่า โอ
โอ้
บ่หลายหรอกพูดถึงอะเป็นตัวจาขายมาตั้งสามสี่ปีมันขายบ่
อ่าอ่า
เอาไหม
ได้
เอา
อ๋อ
เออพอขายได้ก็ว่าเออบ่มาลึกละ
ไหม
อ่า
บ่ได้
ถามว่ามาแล้วครั้งหนึ่ง มาครั้งนั้นเนี่ยมาที่ว่าตอนแรกมาแล้วเขาก็ยกไอ้ไอ้อหย่างอะที่ว่าขอนไม้ว่าบัก
อ๋อยก
จ้า
ขาวไป
ขึ้น
จ้า
นะเออมาเมื่อ
ไป
เออ
นั้นพอดีมากลางเว้นมาฮอดนี่เที่ยง
จ้า
โอ้
อืม
มาแป๊บหนึ่ง
มาวันนั้นพอดีเลย
มามาฮอดตอนนั้นเอาตังค์มาทำบุญนั้นพันหนึ่งแบ่งหาร้อยสองแบ่งเอาวางไว้ใส่ขันไว้อะนะ
ครับ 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 อ่าอ่า
เออแล้วก็บอกว่าเออผู้ขา
มีต้นเฒ่าแก่ๆอยู่
ผู้ขามาทำบุญน้ำเราเด้อที่โตว่าในใจอะนะว่าตอนแรกโตว่าขายได้สี่
จ้า พี่ละ
บ่แม่นบ่แม่นคนนี้ดอกนะ
แสนโตที่ทำบุญน้ำสองไอไอไอสี่พัน
จำได้อยู่
จ้า
ตอนนี้โตผัดขายอีแปลงนั่นได้มันได้แค่สองแสนวางเถอะนะไอโตเลยก็มาเออเฮ็ดพันหนึ่งเฮ็ดพันหนึ่งจะนี่กลับไปบ้านแล้วทีนี้ลูกมันมาป่วยอะนะ
จ้า
ป่วยแล้วมันบ่หายสักทีเหมือนเป็นนั่นเป็นนี่นะเป็นไปทั่วนะเป็นทั้งสองคนที่นี่มันมาจิตใจ
จ้า อืม
หรือกูไปเฮ็ดอันนี้เออหรือกูไปเฮ็ดอันนี้บ่ครบว่าเออก็เลยมาอีกอะนะเออเลยก็อยากมา
จ้า
อ๋อ
อีก มาเฮ็ดให้มันครบซะ
อ๋อ
เออ
ครับ ก็เลยจ้างรำด้วยเนาะวันนี้
เออ
นางรำจะคนครับนี่จ้างนี่
จ้า ไป
บ่ฮู้เพิ่นนะว่า
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
คนจะนั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ